ขอต้อนรับสู่กศน.อำเภอสัตหีบ อนุรักษ์เต่าทะเล เสน่ห์ธรรมชาติ อภิวาทหลวงพ่ออี เขาชีจันทร์พระใหญ่ ไหว้กรมหลวงชุมพร ถิ่นขจรราชนาวี กศน.อำเภอสัตหีบ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดชลบุรี สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กระทรวงศึกษาธิการ พื้นที่อำเภอสัตหีบ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดชลบุรี ติดชายฝั่งทะเลด้านทิศตะวันออกของอ่าวไทย อยู่ห่างจากจังหวัดชลบุรีไปทางทิศตะวันออก ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสาม ประมาณ แปดสิบสี่ กิโลเมตร กศน.อำเภอสัตหีบ ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ทับเจ็ด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เรียน ผู้รับบริการของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสัตหีบ มีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ ใช้แหล่งเรียนรู้โดยเครือข่ายมีส่วนร่วม พันธกิจ หนึ่ง ออกแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตร สอง จัดระบบสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้และการบริหารการศึกษา สาม พัฒนาบุคลากรด้านการออกแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ สื่อ และการประเมินผล สี่ ส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย และชุมชนในการจัดกิจกรรมการศึกษา กศน.อำเภอสัตหีบ ดำเนินการจัดการศึกษาให้กับประชาชนทุกช่วงวัยในเขตพื้นที่บริการอำเภอสัตหีบ ภายใต้การบริหารงานของนางสุรัสวดีเลี้ยงสุพงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสัตหีบ บุคลากรกศน.อำเภอสัตหีบ มีทั้งหมด ยี่สิบ คน ประกอบด้วย นางสุรัสวดีเลี้ยงสุพงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสัตหีบ นางสุพัฒน์นำเจริญลาภ ครูชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการ และหัวหน้ากลุ่มงานการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย นายทัพเทพอรเนตร ครูผู้ช่วย หัวหน้ากลุ่มงานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ พนักงานราชการจำนวน สิบเอ็ด คน พนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน เจ็ด คน รางวัลที่ได้รับ นายทัพเทพอรเนตร ครูผู้ช่วย ได้รับรางวัลผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสา สำนักงานกศน.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทัพเทพอรเนตร ครูผู้ช่วย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง บทความประเภทอาชีพท้องถิ่น ระดับภาคตะวันออก ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลภูตาหลวง ได้รับรางวัล กศน.ตำบล ห้า ดี พรีเมียมพลัส อันดับที่สอง ระดับกลุ่มสุดฝั่งบุรพา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บ้านหนังสือชุมชนบ้านป้าประทุม กศน.ตำบลนาจอมเทียน ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศิษย์ปัจจุบันดีเด่น นายทวีสุวรรณโชติ ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอสัตหีบ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บ้านหนังสือชุมชน ฟ็อกคอฟฟี่ แปดเจ็ดเจ็ด กศน.ตำบลสัตหีบ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เครือข่ายวัดช่องแสมสาร กศน.ตำบลแสมสาร ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.ตำบลบางสะเล ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สาม ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.ตำบลบางสะเล ได้รับรางวัลกศน.ตำบล ห้า ดี พรีเมียม ชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับภาคตะวันออก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอสัตหีบ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับภาคตะวันออก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวกุสุมาเพชรศรีนวล ได้รับรางวัล ครูศูนย์การเรียนชุมชนดีเด่น ชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวีรากรมณีทรัพย์สุคน หัวหน้ากศน.ตำบลนาจอมเทียน ได้รับรางวัล คนดีศักดิ์ศรีแห่งสปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสุรัสวดีเลี้ยงสุพงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสัตหีบ ได้รับรางวัล ผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บ้านหนังสือชุมชน บ้านป้าประทุม กศน.ตำบลนาจอมเทียน ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สาม ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายวีรากรมณีทรัพย์สุคน ได้รับรางวัล ครูกศน.ตำบลดีเด่น ชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กศน.ตำบลบางสะเล ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับประเทศ ประเภทกศน.ตำบลดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภูมิปัญญาท้องถิ่นของสถานศึกษา อาทิเช่น พระครูวิสาสุตากร เจ้าคณะตำบลภูตาหลวง เจ้าอาวาสวัดช่องแสมสาร ภูมิปัญญา สาขาศาสนาและประเพณี นางปราณีตลอยสวัย ภูมิปัญญาสาขาหัตถกรรม การทำเสื้อมัดย้อมสีสดใส นางกชกรการักษ์ ภูมิปัญญาสาขาหัตถกรรม การทำมาบิงอาร์ตเพื่อการค้า นางปิ่นปินัสสารรัตน์ ภูมิปัญญาสาขาศิลปกรรม การประดิษฐ์ดอกไม้จากดินไทย นางพวงเพ็ญพวงผิว ภูมิปัญญาสาขาศิลปกรรม ศิลปะผ้าด้นมือ ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สรุปได้ดังนี้ ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอสัตหีบ มีนักศึกษาในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสิ้น สามพันเก้าร้อยแปด คน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน หกสิบหก คน จบหลักสูตร เจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง คน จบหลักสูตร หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สองพันสองร้อยหกสิบ คน จบหลักสูตร สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน กศน.อำเภอสัตหีบ ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ยี่สิบเอ็ด โครงการ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ห้าพันสองร้อยยี่สิบ คน เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดเป็น คิดสร้างสรรค์ สร้างนวัตกรรม หรือสิ่งใหม่ๆ ส่งเสริมทางด้านการมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สุขภาวะ กีฬา ดนตรี จิตอาสา และเทคโนโลยี และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น โครงการสเต็มศึกษา โครงการโคกหนองนาโมเดล โครงการค่ายวิชาการ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ เป็นต้น นักศึกษาที่ประสบผลสำเร็จจากการศึกษาขั้นพื้นฐาน อาทิเช่น นายศิริศักดิ์นาควิเชียร อาชีพรับราชการ ยศจ่าโทเหล่าการเงินทหารเรือ นายอลิชาบุญทวี อาชีพรับราชการ ยศจ่าตรีเหล่าปืนสอรฟ นายเดชาธรลือแก้วมา อาชีพพนักงานบริษัท ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายต้อนรับสวนนงนุชพัทยา นักศึกษาที่สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศได้ อาทิเช่น นายณัฐวุฒิเพชรแก้ว สอบได้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ สาขาฟิสิกส์ นายธงธรรมขุนอินทร์ สอบได้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ ด้านงานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอสัตหีบ ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ประกอบด้วย การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดหา วิทยากรการศึกษาต่อเนื่องที่มีความรู้ ความสามารถ หรือประสบการณ์ ตรงตามหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีหลักสูตรที่สอดคล้องและตรงตามความต้องการของผู้เรียน มีการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยฝึกปฏิบัติจริง มีสื่อการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการวัดผลและประเมินผลตรงตามหลักสูตร ทำให้ผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ สามารถประกอบเป็นอาชีพ และนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งนี้ กศน.อำเภอสัตหีบ ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสิ้น จำนวน เก้า โครงการ ผู้ร่วมกิจกรรม ห้าร้อยเก้าสิบแปด คน ด้านการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ และกลุ่มเป้าหมายพิเศษ กศน.อำเภอสัตหีบ มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับคนพิการ ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รวมทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด คน นอกจากนี้ กศน.อำเภอสัตหีบ ได้มีการจัดการศึกษาด้านอาชีพ และส่งเสริมอาชีพสำหรับผู้พิการให้มีอาชีพ และมีรายได้ โดยการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับบริษัทเอกชน เพื่อการจ้างงานให้ผู้พิการมีรายได้ ประกอบด้วย ชาย เก้า คน หญิง เก้า คน รวมทั้งสิ้น สิบแปด คน การจัดการศึกษาสำหรับกลุ่มเป้าหมายพิเศษ กศน.อำเภอสัตหีบ ได้มีการจัดโครงการสำหรับกลุ่มเป้าหมายพิเศษดังนี้ หนึ่ง โครงการจัดและส่งเสริมการจัดกิจกรรมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมอง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน สอง โครงการภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ พนักงานขายสินค้าและบริการ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น สิบห้า คน สาม โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน โครงการอบรมกลยุทธ์การตลาด เชื่อมโยงจากออนไลน์และออฟไลน์ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า คน ด้านงานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอสัตหีบ ได้มีการวางแผนงานและโครงการร่วมกันภายในสถานศึกษาในการจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการใช้สื่อ นวัตกรรม และจัดสภาพแวดล้อมที่มีความเหมาะสม เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน ผู้รับบริการมีนิสัยรักการอ่าน เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านของห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอสัตหีบ ส่งผลให้ผู้เรียน ผู้รับบริการเข้าร่วมกิจกรรม และมีความพึงพอใจ มีนิสัยรักการอ่าน ตลอดจนเกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยส่งผลให้ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอสัตหีบ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับประเทศ เช่น กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด มีการจัดทำแผนการดำเนินงานระหว่าง บรรณารักษ์ ครูกศนตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน จิตอาสาให้บริการ จัดกิจกรรมหมุนเวียนสื่อ มี คิว อาร์ Code เพื่อการเรียนรู้ออนไลน์ ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สัตหีบ ขุมทรัพย์แห่งความรู้ การสร้างอาชีพ ดี ไอ วาย การเพ้นกระเป๋าผ้า เป็นต้น กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ กศน.อำเภอสัตหีบ มีการจัดโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ในพื้นที่อำเภอสัตหีบ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชน ผู้ใช้บริการ ทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ โดยประสานงานเครือข่ายในพื้นที่ก่อนที่จะดำเนินการจัดกิจกรรม ที่สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย ทุกช่วงวัย และจัดหาวัสดุ อุปกรณ์ ในการจัดทำฐานกิจกรรม จำนวนที่เหมาะสมกับรูปแบบในการบริการ และขนาดของกลุ่มเป้าหมาย กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กศน.อำเภอสัตหีบ มีการจัดตั้งบ้านหนังสือชุมชนจำนวน ห้า แห่ง โดยจัดโครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี แต่ละแห่งสถานที่มีความเหมาะสม สะอาด อยู่ในชุมชนมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านเป็นผู้ดูแล บ้านหนังสือชุมชน มีจิตอาสา ได้รับการส่งเสริม สนับสนุนจากชุมชน และภาคีเครือข่าย มีการจัดทำแผนดำเนินงานร่วมกัน จัดกิจกรรมหมุนเวียนสื่อ หนังสือ สู่ชุมชน หนังสือน่าอ่าน การพัฒนากศน.ตำบล ให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตามมาตรฐานที่กำหนด กศน.อำเภอสัตหีบ มีกศน.ตำบลทั้งหมด ห้า แห่ง กศน.ที่ได้รับการประเมินเป็นกศน.ตำบล ห้า ดี พรีเมียม จำนวน หนึ่ง แห่ง กศน.ตำบล ห้า ดี พรีเมียม พลัส จำนวน หนึ่ง แห่ง และกศน.ตำบลภูตาหลวง ได้รับรางวัลกศน.ตำบล ห้า ดี พรีเมียม พลัส ระดับกลุ่มสุดฝั่งบูรพา การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กศน.อำเภอสัตหีบ ส่งบุคลากรเข้ารับการอบรมพัฒนาศักยภาพ และทักษะความสามารถด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ในการจัดการเรียนการสอนให้กับประชาชนและนักศึกษา มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมต่างๆ โดยเผยแพร่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก เพจ กศน.อำเภอสัตหีบ ทางไลน์ และจัดทำเป็นจดหมายข่าว เพื่อเผยแพร่การดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และจัดกิจกรรมส่งเสริม สร้างความสัมพันธ์ของบุคลากร ในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เช่น โครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารเพื่อความเป็นเลิศ ด้านการควบคุมคุณภาพ การจัดการเรียนการสอนและการนิเทศ กศน.อำเภอสัตหีบ แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศติดตามผลและการจัดกิจกรรม โดยมีหน้าที่นิเทศติดตามผล การจัดกิจกรรมการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ตามนโยบาย แนวทางขับเคลื่อนประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า เพื่อให้สถานศึกษาจัดกิจกรรมการศึกษาอย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ เช่น การนิเทศงานการศึกษาพื้นฐาน การนิเทศงานการศึกษาต่อเนื่อง เป็นต้น นอกจากนี้ กศน.อำเภอสัตหีบ ได้นำหลักการสืบค้นข้อมูลด้วยระบบออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ของกศน.อำเภอ อาทิ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เช่น การสืบค้นหาข้อมูลผลการเรียน วิชาที่ลงทะเบียนเรียน ตารางสอบ วันเวลาสอบ ชั่วโมงกิจกรรมกบช และงานการศึกษาต่อเนื่อง โดยใช้กระบวนการบันทึกระบบข้อมูลของผู้เรียน ในระบบเชื่อมโยงออนไลน์ เพื่อให้สามารถตรวจสอบข้อมูลของผู้เรียนได้ ทั้งนี้ในด้านงานพัฒนาวิชาการ กศน.อำเภอสัตหีบ มีการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นจำนวนสองหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรม และการเผยแพร่มรดกที่มีอยู่ในท้องถิ่นของตนเอง ประกอบด้วย หลักสูตรพุทธวิถี หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ และหลักสูตรกรมหลวงชุมพร ด้วยระบบการบริหารงานขององค์กร ที่นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการ ภายใต้เอกลักษณ์ที่ว่า รู้เท่าทันเทคโนโลยี และเอกลักษณ์ องค์กร ออนไลน์